อยากทำแบรนด์เสื้อผ้า แต่ก็ยังสับสนว่าระหว่างติดแบรนด์เอง หรือว่าไปผลิตเองกับโรงงานต่างกันยังไงนะติดแบรนด์คืออะไร คือการที่เราเอาเสื้อผ้าสำเร็จจากโรงงาน หรือตลาดส่งมาติดป้ายแบรนด์ของคุณเองค่ะป้ายคอป้ายห้อย เหมาะสำหรับคนที่อยากที่จะเริ่มขายไวไม่ต้องออกแบบไม่ต้องผลิตเอง เริ่มง่ายๆ 10 ตัว 20 ตัวก็ได้แล้วราคาถูกกว่า และก็มีความเสี่ยงน้อยกว่า แล้วการที่เราผลิตเองจากโรงงานล่ะคือแบบไหนคือการที่ออกแบบเสื้อผ้าเอง เลือกผ้าเอง เลือกออกแบบ pattern เอง แล้วให้โรงงานผลิตตามแบบของเราเหมาะกับคนที่อยากสร้าง character ชัดๆแตกต่างในตลาด แต่มักจะต้องใช้ทุนเยอะ สั่งขั้นต่ำและต้องใช้เวลาหลายสัปดาห์กว่าที่จะผลิตเสร็จ สรุปคือถ้าอยากเริ่มไว test ตลาดเร็ว ไม่เสี่ยงทุนจมให้เริ่มจากการติดแบรนด์แต่ถ้าอยากลงทุนระยะยาว มีแบบเฉพาะเจาะจงตัวตนของแบรนด์ชัดๆค่อยๆ ขยับไปผลิตเองกันนะคะ และไม่ว่าคุณอยากที่จะได้เสื้อผ้าจากแหล่งขายส่งมาติดแบรนด์เอง หรืออยากที่จะได้ผลิตกับทางโรงงาน แนะนำเลย The Angle Academy เป็นสถาบันสอนทำธุรกิจแฟชั่น โดยเฉพาะเสื้อผ้าจากเวียดนาม เราจะพาทุกคนไปบุกถึงแหล่งขายส่งจากเวียดนาม และเข้าโรงงานผลิตแบรนด์เสื้อผ้าเวียดนามที่คุณภาพดี pattern เป๊ะขั้นต่ำน้อย ต้นทุนถูกมากๆ ไม่ว่าคุณจะอยากรับเสื้อผ้าจากเวียดนามมาขายง่ายๆ ติดแบรนด์ได้เลย อยากจะลงผลิตกับโรงงานที่เวียดนามของเราก็ทักสอบถามที่แอดมินได้เลยนะคะ เรามีบริการครบพร้อมทุก process อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆรู้กันด้วยนะ